เพื่อนๆเล่น Grow a Garden ในตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ระบบข้างหลังเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าจะมีเพื่อนๆอีกสักกี่คนครับที่เคย craft เมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยเอ่อ Manuka Flower นะครับ Dandelion Lumila Honeysuckle Bee Balm Nectar Thorn แล้วก็ Sun Coin นะครับแต่ละอย่างเนี่ยดูเป็นอะไรที่ไม่คุ้นตาทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะเราจะตามหาส่วนผสมต่างๆของไอเทมเหล่านี้นะครับแล้วก็เอามา craft แล้วก็เอามา test ให้เพื่อนๆดูเลยว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละอย่างเหล่านี้เนี่ยเอาไปปลูกแล้วมันจะได้อะไรบ้าง แล้วมันน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับใครที่ปลูกครบทุกอย่างแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าชอบอันไหนมากที่สุดนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ปลูก หรือว่าใครที่ยังไม่ได้พวกมันมาครองเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามช่อง BosChoo เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอแบบนี้อีกครับ DDEEDShop ขายไก่เงิน map Dead Rails บริการ gift รถไฟ gift อาชีพ ทั้งแบบเดี่ยวและแบบเหมาราคาถูกเติม Robux แท้เติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังมีบริการรับฟาร์มเงินในเกมด้วยเข้าลิงก์ร้านค้าใต้คลิปได้เลย จริงๆแล้วนะครับไอ้ที่ผมให้เพื่อนๆดูทั้งหมดเนี่ยเมล็ดพวกนี้นะครับมันอยู่ที่โต๊ะ craft ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูโต๊ะนี้อีกทีหนึ่งนะครับคือโต๊ะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่ดอกไม้บางอย่างเนี่ยก็หาได้ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากได้ของที่อยู่ในนี้สักเท่าไหร่นะครับอย่างมากเนี่ยก็เป็น anti bee อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ craft บ้างแล้วนะครับก็ใช้แค่ bee egg เนาะซึ่ง bee egg เนี่ยก็หามาได้จากเอ่อ queen bee ตรงนี้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเรามาดูกันที่โต๊ะนี้แล้วกันว่าโต๊ะนี้เนี่ยมีอะไรให้เรา craft บ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ Crafter Seed Pack นะครับ เป็นถุงที่ด้านในนะครับ ก็จะมีเมล็ด Crocus นะครับ Succulent Violet Corn นะครับ Bamboo Cocoa Vine นะครับ แล้วก็ Dragon Pepper ซึ่งของทั้ง สี่ เออหกอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของที่เราเคยมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น corn นะครับ หรือว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน bamboo นะครับ Cocoa Vine ก็จะเป็น coconut นะครับ หรือว่ามะพร้าวแล้วก็พริกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ซึ่ง Crocus กับ Succulent เนี่ยก็เป็นไอเทมที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการ craft ของบางอย่างด้วยนะครับ อันนี้เห็นไหม Crocus นะครับ แล้วก็มี succulent อันไหนสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่มีแล้วเหรอ โอเค ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไล่ craft ให้เพื่อนๆดูทีละอันละกันนะครับ อย่างแรกครับ Manuka Flower นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าจะ craft ง่ายสุดแล้วนะครับ แค่เราเนี่ยมีเมล็ด daffodil แล้วก็ orange tulip นะครับ แล้วก็มี honey หก ซึ่งผมเนี่ยมีแล้วนะครับ แล้วก็ craft ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะข้ามอันนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปแดนดิไลออนครับ ก็คือใช้ Manuka Flower เนี่ย craft นะครับ รวมกับ bamboo สองอัน ซึ่งผม craft ไปแล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอามาเปิดดูก่อนแล้วกัน ซึ่ง Lumila นะครับ เราก็จะต้องใช้แดนดิไลออนเหมือนกันนะครับ อันนี้แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ flower seed pack นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ แล้วก็ใช้ pumpkin สองอันนะครับ ซึ่งเป็นเมล็ดนะ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเมล็ด pumpkin เนี่ยใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกด craft ก่อนเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ pumpkin เข้าไป เอ๊ะ แต่เหมือนผมจะไม่มี pumpkin นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องใส่แดนดิไลออนไปก่อน โอเค แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบหนึ่ง หนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ seed pack ใช่ไหมอ่ะ seed pack ใส่เข้าไปนะครับ seed pack เป็น flower seed pack นะครับ นี่มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด อันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆแล้วกันว่าวิธีหา flower seed pack คืออะไรนะครับ จริงๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอเค ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปหา pumpkin กันก่อน สอง อันนะครับ คือผมเนี่ยหาไม่เจอนะครับ ผมหา pumpkin ไม่เจอผมก็เลยมาขอกัสตินบอยนะครับ ยังไงขอบคุณกัสตินบอยด้วยนะสำหรับ pumpkin ที่มีให้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอมายืนใกล้ๆหน่อยนะ โอเค ขอบคุณมากนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามี pumpkin แล้วนะครับ ขอบคุณน้องกัสตินมากๆเลยนะครับน้องกัสตินเนี่ยเป็น สมาชิกช่อง BosChoo ด้วยนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้ pumpkin มาแล้วนะครับไหน pumpkin อยู่ไหน ขอ search หน่อยนะครับ pumpkin pumpkin อยู่ไหน โอเค อยู่ข้างบนนะครับ pumpkin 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 เราเอาใส่เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ โอ้โห เป็นช็อคด้วยนะ ขอบคุณกัสตินจริงๆนะ เกรงใจมากเลย โอเคครับ แล้วเราก็รออีก ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งระหว่างระหว่างนี้นะครับ ยี่สิบ นาทีเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปเอาหา pollinate อะไรมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ craft ของไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเอาละถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปลองหา pollinate ระหว่างรอแล้วกันนะครับ pollinate ที่ผมคิดว่าหาง่ายสุดเนี่ย น่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งดูเหมือนรอบนี้จะไม่มี pollinate เลยนะครับ มันก้อนกลมๆอย่างเดียวดำๆปีๆเลยไม่ pollinate สักอันหนึ่งไม่เป็นไรครับ ลองหาหาดูก่อนแล้วกันทำไมล่ะทำไม pollinate มันหายไปไหนหมด หรือว่ามันหมดแล้วครับ เป็นไปได้ไหมว่ามันหมดแล้ว จะได้มากเลยนะ ไม่น่าหมดนะ มันน่าจะมีอยู่อีกนะ อีเวนต์มันไม่จบดิใช่ไหม เรายังสามารถหาอะไร pollinate ได้อยู่หรือเปล่า หาไปขายก่อนแล้วกันนะ pollinate โอเคครับ ก็ยังมีอยู่ประมาณ สองสาม อันนะครับอันในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแบบรวดเร็วแล้วกันในการฟาร์มน้ำผึ้งนะครับ มันง่ายมากนะครับ ก็คือเวลาเราได้ของ pollinate มาเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะมีแบบ สามกิโล สิบหกกิโล สองกิโลอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ถังเนี่ยมัน สิบกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่เอ่อต้นมะพร้าวนะครับ คือต้นมะพร้าวเนี่ยมันเป็นต้นอะไรที่ผลของมันเนี่ยประมาณ สิบ กิโลขึ้นอยู่แล้วนะครับ เทคนิคของผมเนี่ยก็คือผมจะเอาต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับแบบนี้นะครับ เวลาได้ pollinate เนี่ยผมจะเอามาใส่เลยครับ ก็คือจบเลยหนึ่งผลเนี่ย ถ้าสมมติว่าได้ pollinate หนึ่งผลเนี่ย ก็จะได้มาเลยนะครับ สิบ น้ำผึ้ง ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าไปเก็บผล pollinate เนี่ย มันจะได้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ลูกนะครับ หรือเกือบ ยี่สิบ ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นต่อครั้งนะครับ เราจะได้ honey ประมาณ สองถึงสามร้อย เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะ อันนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยว่ามันเยอะจริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูจากน้ำผึ้งที่ผมมีนะครับ ตอนนี้คือมันเหลือมากนะครับหกร้อย กว่าเนี่ย แล้วเราก็เอามาแลกกับเจ๊คนนี้นะครับ หรือว่า honey bee นะครับ เดี๋ยวดูซิว่า เอ้ยไม่ใช่ honey bee เอ่อเป็น queen bee นะครับ ผมก็จะไล่แลกของตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงมี flower seed เยอะนะครับ ตอนนี้มี ยี่สิบ กว่าแล้วนะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามี bee egg นะครับซื้อเลย bee crate นะครับซื้อเลย จริงๆซื้อให้หมดเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยก็ได้นี่นะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ lavender seed ก็ซื้อไว้ก็ได้แต่ว่าผมมีเยอะแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันยังเหลืออยู่ ห้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ สิบหก นาทีแล้วนะครับ ก็รอไปก่อนเนาะไหนดูซิระหว่างรอ อุ๊ย pepper pepper กดเลย โอ้โหได้พริกด้วยครับ ผมไม่เคยได้พริกมาก่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นอุ้ยดีใจมาก โอเค เอาไปปลูกเลยแล้วกันระหว่างรอนะครับเปิดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับอะไรที่มันแร่ๆผมจะไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับเอ๊ะแล้วก็น่าจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะสำหรับการ craft item โอเคครับลูมิล่าเราได้มาแล้วนะครับ item ต่อไปที่เราจะ craft คืออะไรครับ honeysuckle ใช้ Purple Dahlia กับ Pink Lily นะครับสองอย่างซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะมีนะเดี๋ยวลอง search ดูก่อนนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น seed นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเอาไปปลูกก่อนนะครับโอ้โหใช้แต่ใช้ honey ตั้ง แปดสิบนะไม่เป็นไรครับ craft ไปเลยโอเคใช้เวลาอีก ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ เยอะมากๆนะครับก่อนหน้าที่เรา craft ลูมิล่าเนี่ยมันจะเป็น item อย่างอื่นที่ต้องใช้ส่วนผสมก่อนหน้านี้นะครับเราก็เลยยังไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นอันแรกที่เราได้เนี่ยก็คือลูมิล่าแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะอ้าวอันนี้ยังไม่เต็มอีกเหรอไม่เป็นไรนะครับทุกครั้งนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยแวะมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ดูตรงนี้ว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับในกรณีที่เราเนี่ยมี honey เหลืออยู่เยอะนะครับผมแนะนำให้ดูบ่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ย nectar shade seed นะครับลาเวนเดอร์เนี่ยมันใช้เป็นส่วนผสมทั้งนั้นเลยนะครับอ๋อแต่ว่าผมอาจจะต้องปลูกลาเวนเดอร์ก่อนเพราะว่าเหมือนผมจะแอบแอบเห็นว่ามันมีลาเวนเดอร์ที่เราจะต้องใช้แบบปลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปลูกลาเวนเดอร์เลยแล้วลาเวนเดอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเรามีอ๋อเขียนผิด <laughs> ลาเวนเดอร์ผมว่าผมมีเยอะอยู่นะยี่สิบสามอันนะครับอ่าเดี๋ยวเราลาเวนเดอร์เนี่ยปลูกแล้วมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นปลูกตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะปลูกสักห้าอันตรงนี้แล้วกันนะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอ่ะหกอ่ะหกเจ็ด เจ็ด แปดเก้าก็ได้เก้าก็ได้ แปดเก้าโอเคครับครบแล้วก็เอา watering can เนาะ watering can รดน้ำซะหน่อยโอเคน้องจะได้โตไวๆเลยครับโตไวๆแล้วลูกโอเคเราเป็นโอ้โตไวมาก <laughs> โตก็คือเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จไวแล้วเกินเพราะฉะนั้นเราจะเก็บแล้วก็ตุนไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโหไวเกินอ่ะผมรู้แล้วครับระหว่างที่เรารอเวลาเนี่ยเราจะมาเปิด seed pack กันดีกว่านะครับมันจะมีตอนนี้ผมมีอยู่สามอย่างนะครับก็คือ normal seed pack นะครับซึ่ง normal seed pack เนี่ยเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะหาได้จากไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาได้จากร้าน gear shop นะครับไม่ได้ซื้อเอานะแต่หมายถึงว่าเพื่อนๆต้องทำ quest ประจำวันนะครับหรือว่า daily quest ให้เสร็จนะครับแล้วเราก็จะได้ seed pack แบบ normal มานะครับซึ่งก็จะสุ่มระหว่าง หนึ่ง สอง สามนะครับสำหรับ quest วันนี้ผมทำไปแล้วนะครับเลือก show me daily quest อันนี้เนาะ อันนี้ผมได้แค่ seed เดียวนะครับบางวันผมได้ถึงสาม quest ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เพื่อนๆทำไว้นะครับอ่ะอันนี้ นี่คือชิ้นแรกนะครับ normal seed pack เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาละครับ honey suckle ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราต้อง craft อะไรต่อไหนดูซิ honey suckle เอ่อต่อไปนะครับเราต้อง craft bee balm ซึ่ง bee balm เนี่ยเราต้องมี crocus นะครับแล้วก็ลาเวนเดอร์ด้วยซึ่งลาเวนเดอร์เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาลาเวนเดอร์ใส่ไปก่อนละกันนะในลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ ปึ๊บอันไหนก็ได้ใช่ไหมใส่เข้าไปครับแล้วก็ crocus ใช่ไหม crocus เนี่ยเหมือนผมจะยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลอง search ดูก่อนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น crocus มันอยู่ใน crocus อยู่ในนี้หรือเปล่า crocus อยู่ในสีน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอ้ยอันนี้ honey sprinkle ซื้อไว้ครับซื้อไปให้หมดมีอะไรผมซื้อได้หมดครับตอนนี้เพราะผมรวยน้ำผึ้งมากบอกเลย โอเคอ่ะเราซื้อไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บดังนั้นนะครับซองสีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะ search คำว่าแพ็คนะครับแล้วก็เป็นซองนี้เอาละครับโคซัสเนี่ยดีตรงที่ว่ามันเป็นไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับหรือว่าเป็นไอเทมที่ rare น้อยสุดมีโอกาสได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดสัก ห้า อันผมคิดว่า ห้า อันเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะครับอ่ะไปอันแรกได้เลยไหมโอ้โห violet corn ครับได้ของดีซะด้วย แหมอยากได้ของไม่ดีแต่ว่าได้ของดีมาซะงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ได้อีกโคซัสมาโอเคครับเราได้โคซัสแล้วนะครับแต่ว่าผมอาจจะต้องแบบว่า เปิดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่า เผื่อได้อย่างอื่นมาด้วยนะครับโอเค succulent succulent ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับโอเคต่อต่อต่อไปต่อไปต่อ ครับอ่าโอเคเรามีโคซัสสองอันแล้วนะครับก็คืออันนึงเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ craft อีกอันนึงเก็บเอาไว้ปลูกนะครับอ๋อมันผมจะต้องปลูกโคซัสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปที่สวนแล้วก็ปลูกเลยนะครับตรงไหนดีล่ะโคซัสมันเป็นมันเป็นพืชแบบไหนผมก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับโคซัสเป็นพืชแบบไหนนะเอ่อไม่เป็นไรครับปลูกตรงไหนไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะปลูกไปต้นหนึ่งแล้วก็ watering can นะครับลดเลยปุ๊บโตไวไหมโคซัสขอดูหน่อยนะก็ค่อนข้างไวนะครับตอนนี้โอ้โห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  สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อู้โตไวมากโตไวมากเหมือนกับว่าปลูกแล้วมันเหมือนจะเป็นดอกไม้นะครับปลูกแล้วน่าจะหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอให้มันเต็มก่อนนะครับเอาล่ะตอนนี้โคซัสของผมนะครับเรียบร้อยแล้วเก็บมาเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแปะไว้ตรงนั้นนะครับโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้ทำไมมันใหญ่จังเลยเป็นดอกนะครับอ่ะเอามาใส่ปุ๊บแล้วก็ craft เหมือนเดิมนะครับโอเคตอนนี้อีกแค่สิบสี่นาทีเท่านั้นนะครับเราก็จะ craft โคซัสได้แล้วนะโอเคในระหว่างนี้นะครับเราไล่เปิดแพ็คต่างๆก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต search คำว่าแพ็คอีกครั้งหนึ่งผมจะเปิด normal seed pack แล้วกันนะครับมันมีแค่สองอันเพราะฉะนั้นเปิดไปเลยแล้วกันอ่ะครับชิ้นแรกอย่างที่บอกนะครับว่า normal pack seed normal seed pack เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับถ้าไม่ได้ไอ้ watermelon กับ pumpkin เนี่ยอันอื่นดีหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่มีขายเนาะหรือว่าของที่นานๆจะมาขายทีนะครับโอ้ได้ watermelon สองอันเลยเอาเป็นว่ารอบนี้นะครับเหมือนจะเป็นเกลือครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา search เอ่อ crafter seed pack ก่อนเหมือนเดิมนะครับโอเคถ้างั้นไหนจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกหรือเปล่าครับ succulent เราได้ไปแล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ถือว่าเกลือเหมือนกันอ่ะไปต่อไปต่อโคซัสอีกแล้วครับเหมือนเริ่มไม่อยากได้แล้วนะ เราเปิดต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับมันจะไม่ได้อย่างอื่นเลยหรอนอกจากโคซัสกับ succulent ได้อีกแล้วครับอ๋อครั้งแรกเราได้ violet corn ใช่ไหมแต่ว่าอันอื่นเราก็ยังได้แบบว่าได้อันได้อีกสองอันแรกอยู่ ได้อีกแล้วโอเคยี่สิบกว่าอันที่ผมมีเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าผมจะได้อย่างอื่นหรือเปล่านอกจากไอ้สองอย่างนี้โคซัสอีกแล้วโอ้ยระหว่างนี้นะครับอีกแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะเราไล่เปิดไปก่อนนะโคซัสเราจะได้อย่างอื่นนอกจากโคซัสกับ succulent หรือเปล่า violet corn นะครับก็ยังดีแต่ว่าก็อยู่ในสามอันดับแรกอยู่นะครับก็คือไม่ถือว่าไม่ได้ของดีนะครับถือว่าไม่ได้ของ rare อะไรมากมายโอเคครับ cocoa vine มาแล้วนะครับคล้ายๆกับ coconut นะครับ coconut หรือว่ามะพร้าวนั่นเองนะครับได้อย่างแรกแล้วดีใจแต่ว่ามันมีอันที่หายอุ้ย dragon pepper ครับอืมอยากได้อยากได้จะมีโอกาสได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนไปเปิดแพ็คธรรมดาดีกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวสิบห้าแล้วเปิดแพ็คธรรมดาก่อนแล้วกันนะดูซิแพ็คธรรมดานะครับเป็นแพ็คดอกไม้นะครับดอกกุหลาบนี่เราก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับไปต่อ lilac นะครับ lilac เนี่ยเป็นเป็นพืชที่ผมค่อนข้างชอบนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ให้เงินอะไรเยอะมากมายนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า lilac เป็นพืชที่มันน่าใช้ดีนะครับเพราะว่าต้นมันค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็มันมันสวยดีนะครับอ้าวอยู่ดีๆก็สั่นนะครับจังหวะนี้ครับสั่นแบบนี้เราเปิดแพ็คเลยแล้วกันดูซิว่าเราจะได้อะไรจากการสั่นหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ได้เลยเอาละในเมื่อเราก็ยังสั่นอยู่เราก็ไปต่อเลยนะครับลองสั่นแบบว่าการสั่นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนการเขย่าถุงให้อะไรดีๆมันเด้งออกมาข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าทำไมผมได้แต่ lilac foxglove อะไรอย่างนี้แหละผมเบื่อมากเลยเนี่ย มีอะไรดีๆกว่านี้ไหมไม่มีเลยนะครับ ต่อจาก bee balm นะครับก็คือ nectar thorn นะครับ ใช้แคคตัสสองอัน เมล็ดแคคตัสหนึ่งอัน แล้วก็ nectar shade นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมมีหมดนะ เดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับ nectar thorn นะครับ มีแคคตัสสองอันใช่ไหมแคคตัสเหมือนแคคตัสเราจะไม่มีเลยครับ มี nectar shade นะ ผมคิดว่าผมมี nectar shade อยู่ nectar shade nectar shade seed นะครับ อ่ะโอเค ใส่เข้าไปอันแรกปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เหลือ cactus seed แล้วก็แคคตัสธรรมดาอีก สอง อันนะครับ ผมคิดว่าแคคตัสธรรมดาเนี่ยมีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองไปหาก่อนนะกันนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมพบปัญหาใหญ่แล้วนะครับ ก็คือผมไม่เจอแคคตัสครับ คือแคคตัสมันหายากมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน แล้ว ก็คือตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราจะ craft nectar thorn นะครับ เราจะต้องมีเมล็ดแคคตัสก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่มีนะครับ ดังนั้นครับเพื่อนๆ เราจะมา craft sun coil กันก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะ craft ได้นะ ใช้ crocus นะครับ daffodil dandelion ที่เป็นดอกแล้วนะครับ แล้วก็ pink lily ที่ปลูกแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปปลูก pink lily dandelion daffodil แล้วก็ crocus กันเลยดีกว่านะครับไปกลับเข้าสวนของเรากันดีกว่านะครับ อะไรบ้างนั้นลืมละโอ้ยมี pink lily จริงๆด้วยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปลูกแดนดีไลออนก่อนละกันนะ แดนดีไลออนก็ไม่มี เออผมต้องไป craft ไปใช่ไหมเนี่ย dandelion pink lily crocus อะ crocus มีแน่ๆนะเราปลูก crocus ก่อนละ crocus crocus หนึ่งอัน แหมะไว้ตรงนี้เลย นี่ครับ crocus เรียบร้อยแล้ว อุ้ย cactus seed มาแล้วครับซื้อเลย โอ้ยโชคดีจังเลยครับ พอดีว่าผมเปิดเข้าเกมมาใหม่แล้วเจอ cactus seed พอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป craft cactus seed กันต่อแล้ว ในที่สุดครับเราก็ได้แดนดีไลออนมาแล้วนะครับ ดูซิว่าเราต้องเอาไป craft อะไรนะผมลืมแล้วนะแดนดีไลออนตรงนี้นะครับก็คือเราปลูก daffodil ไปแล้วนะครับปลูก crocus แล้วปลูก pink lily แล้วเหลือแดนดีไลออนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปปลูกแดนดีไลออนกันนะครับโอ้โหเหนื่อยมากเลยแดนดีไลออนอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ ติดกันไปเลยปุ๊บสามอย่างแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมครับ เพื่อที่ให้มันโตไวๆนะครับ เข้าไปโตขึ้นมาเร็วๆลูกเด้งขึ้นมาลูกเด้งขึ้นมา เอาเลยครับ โอ้โหแดนดีไลออนต้นต้นต้นมันต้นสูงขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าผมฟลุกมันได้ต้นสูงครับอุ้ยทำไมมันมันมันสวยจังเลยล่ะ ไอ้ต้น pink lily เนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บเอ่อเก็บอะไรก่อนดีล่ะ เก็บ daffodil ก่อนละกันนะครับปุ๊บ แล้วก็เก็บ crocus นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ต้องเก็บไหมขึ้นไปเก็บยังไงเนี่ย โอ้ pink lily นะครับ กระโดดขึ้นไปเก็บหัว โอเค แสดงว่า pink lily เนี่ยเป็นเป็นต้นนะครับที่เราสามารถเก็บแล้วก็เก็บได้ใหม่เรื่อยๆนะครับ ส่วนแดนดีไลออนเนี่ยต้องรอใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้สิเจ็ดสิบไหมเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวลดน้ำเพิ่มไหมลดน้ำเพิ่มจะเร็วขึ้นไหมครับ โอ้เก้าสิบแปดแล้วครับ เราก็น่าจะได้แล้วนะครับ โอ้แดนดีไลออนน่าจะเก็บแล้วหายไปใช่ไหมโอเค งั้นเก็บเลย เรียบร้อยครับ แสดงว่า pink lily นะครับเป็นไอเทมที่อยู่กับเราได้ยาวๆครับ เอาละน่าจะถึงเวลาในการ craft sun coil แล้วนะครับ เอาละไหนมีอะไรบ้าง daffodil หนึ่งอัน daffodil ไหน daff daffodil daff d a f daffodil นี่ ปึ๊บใส่เข้าไปเลย มีอะไรอีกครับ Crocus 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 ใส่เข้าไป มีอะไรอีกครับ Pink Lily Pink Lily Pink Lily เอาเป็นธรรมดาใส่เข้าไป Dandelion Dandelion ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับสี่อย่างครบแล้วนะครับ Sun Coin โอ้โหสี่สิบกว่านาที คลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ดูประมาณแบบ สิบยี่สิบ นาทีเลยครับ แต่ว่าผมเนี่ยน่าจะรอหลายชั่วโมงอยู่เลยครับโหรอ ยี่สิบ นาทีรอบหนึ่งสิบห้า นาทีรอบหนึ่งสามสิบ นาทีรอบหนึ่งสี่สิบสี่ นาทีรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้ของครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวของกันดีกว่าว่าของที่เรา craft มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ รวมถึงผมได้อันนี้มาด้วยใช่ไหมเอ่อ cactus seed นะครับ ซึ่ง cactus seed เนี่ยมันก็เอาไว้ craft ของที่เอ่อก่อน Sun Coin ด้วยเนาะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับโอเคในที่สุดนะครับ Sun Coin ของผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ตื่นเต้นจังเลย แต่ว่ามันยังมีอีกอันหนึ่งครับ Sun Coin ก่อน Sun Coin ก็คือ Nectar Thorn นะครับที่มันแบบว่า craft ยากมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แคคตัสไป สอง อัน แล้วก็เป็น cactus seed นะครับอ่า cactus seed ไปก่อน หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ Nectar Shade ใช่ไหม Nectar Shade อีก หนึ่ง อันในอ๋อนี่อันนี้ Nectarine อันนี้ Nectar Shade seed ครับใส่ไปแล้วแล้วก็แคคตัสอีก สอง อันนะครับแคคตัสอีก สอง อัน ซึ่งตอนนี้เราไม่มีแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแต่เราไปเอาที่สวนเราก็ได้นะครับแคคตัสอีก สอง อัน ซึ่งหาง่ายอยู่แล้วนะครับแคคตัสตรงนี้เก็บ หนึ่ง สอง สามเก็บปึ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้สองปึ๊บเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ craft เลยแบบนี้ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรารออีก สามสิบ นาทีนะโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน แล้วตอนนี้ครับ เราก็ได้ Nectar Thorn มาแล้วนะครับ บอกตรงๆว่า โอ้โห ยากมากเลยวันนี้ แบบว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างยากนะครับ ทั้ง Sun Coin Nectar Thorn Bee Balm นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ บอกว่าต้องบอกว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ ในการที่จะ craft ของทั้งหมดนี้นะครับ จริง ๆ ผมรอประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าเพื่อคอนเทนต์ที่เพื่อน ๆ จะได้ดูนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะ craft ไอ้พวก crafter seed pack นี้ละกันนะครับ แล้วก็เอา seed pack มาเนาะ search pack เหมือนเดิม เอาเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเอาของที่เราแลกมาทั้งหมดนะครับไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอขอวนอ่ะไม่ทันแล้วนะครับโอเคมีอะไรบ้างมี Nectar Thorn นะครับ อย่างแรกแล้วก็มีอะไรอีกขอดูหน่อยซิตอนนี้มีลูมิรานะครับที่เราเนี่ยเคย craft มาแล้วนะครับ มีอะไรอีกมี honeysuckle นะครับ แล้วก็ Sun Coin นะครับ ทั้งหมดนี้ประมาณ ห้า อันเนาะมีทั้ง Nectar แบบนี้นะครับ นี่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  สี่อันนี้นะครับ ห้า อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้เราจะมา test กันดีกว่าว่าอะไรกันนะที่ทำให้เราเนี่ยต้องเหนื่อยยากลำบากเพื่อที่จะซื้อมันมาขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็น่าสนใจนะมันคืออะไรนะ ต้องปีนขึ้นไปเก็บด้วย โอเคอ่ะเก็บแล้วนะครับ Pink Lily โอเคอ่าแล้วเหมือนตอนนี้ Sun Coin จะสามารถเก็บได้แล้วนะครับ แต่ Sun Coin ต้นก็ไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ Bench Blue ก็เก็บได้แล้วเหรอ เบนบูเก็บได้แล้วไวมากเลยนะครับโอเคเบนบู sun coin เรียบร้อยนะครับเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่โตขึ้นมามี bee balm นะครับ bee balm น้ำไปก่อนละกันแล้วก็มีอะไรอีกตอนนี้มี honeysuckle นะครับที่ยังไม่เต็มนะครับแล้วก็อันนี้ pink lily pink lily เต็มแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คืออะไรนะ nectar thorn นะครับใกล้เต็มแล้วเหมือนกันเอาละครับแล้วตอนนี้นะครับพืชทุกๆอย่างที่ผมไปขโมยมาไม่ใช่ขโมยสิที่ผม craft มานะครับตอนนี้มันก็ได้ออกดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเก็บทีละอันดูนะครับว่าพืชแต่ละอย่างที่ออกดอกออกผลมาให้เราเนี่ยมันสามารถขายได้เยอะมากแค่ไหนนะครับหรือว่ามีประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขายของเก่าๆออกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับโดยการไปที่นี่แล้วก็ขายทิ้งให้หมดเลยนะครับมีอันนี้นี่ครับ bee balm ไหนดูซิว่า bee balm เนี่ยจะทำให้เรารวยมากแค่ไหนนะครับ bee balm เหมือนจะเป็นไม้พุ่มเหมือนกับพวกบลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็สตรอเบอรี่นะโอเคลองเก็บดูเมื่อกี้นะครับเราได้ bee balm มาทั้งหมดสามช่อนะครับแล้วก็ได้ pink lily มาหนึ่งดอกนะครับเดี๋ยวเราจะขาย pink lily ก่อนแล้วกัน pink lily นี่เป็นแบบเปียกนะครับไหนดูซิ pink lily ขายได้เท่าไหร่ครับแสนหกนะครับโอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีทีละดอกใช่ไหมส่วน bee balm นะครับสามดอกดอกละเท่าไหร่ดอกละ สองหมื่นห้าพัน นะครับสามดอกก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายไม่ได้ว้าวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ bee balm แล้วก็ pink lily นะถือว่าเป็นถถามว่าได้เงินเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าสวยไหมอันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าสวยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ pink lily กับ bee balm นะครับที่เหลือก็จะเป็นเอ่อนี่ครับของพวกนี้อ่ะมีอันนึงที่โตมาแล้วนะครับก็คือตัวนี้ครับตัวอะไรนะ sun coin นะครับเราสามารถกระโดดเก็บได้ปุ๊บเก็บแล้วนะครับ sun coin ดูซิ sun coin สิบสามกิโลแบบไม่มี buff อะไรทั้งนั้นนะครับจะได้สักเท่าไหร่ไปขายเลย sun coin ไปเริ่มเลยราคาเท่าไหร่ครับ sun coin ขออนุญาตขายแสนสี่ครับแสดงว่า sun coin เนี่ยเป็นคือ sun coin มันเป็นของชิ้นสุดท้ายใช่ไหมแสดงว่า sun coin น่าจะเป็นของที่ราคาแพงที่สุดนะครับแสนสี่ก็ถือว่าโอเคนะต่อไปครับเอ่อเบนบูไม่กล้าขายเลยเบนบูช็อกด้วย <laughs> ไม่ขายดีกว่านะครับเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าเบนบูเนี่ยน่าจะไต่ได้ปะไต่ไม่ได้แต่ว่าสวย <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเก็บเบนบูเอาไว้ก่อนนะใครเคยเอาเบนบูไปขายแล้วมันได้เท่าไหร่บ้างหรือว่ายังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยที่ใต้คลิปนะครับไหนดูต้นต่อไปนะครับ nectar thorn อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เก็บไปนะครับ nectar thorn เนี่ยเป็นต้นที่เราเก็บได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็คือมีผลงอกมาเรื่อยๆนะครับมันจะเก็บได้แค่สี่อันนะเพราะฉะนั้นนะครับสี่อันเดี๋ยวลองเอาไปขายดูซิว่า nectar thorn จะขายได้สักเท่าไหร่นะครับไหนดูซิโอ้อันเริ่มเทิมเลยอันนี้ขายได้แค่อันเดียวนะครับเจ็ดกิโลขายได้โอ้โหสี่หมื่นเลยนะครับอันนี้อีกอันนึงเจ็ดกิโลเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็น่าจะเท่าๆกันนะครับส่วนอันนี้ครับแบบเปียกเก้ากิโลน่าจะสักแสนหนึ่งไหมแสนสองไหมแสนห้านะครับแล้วก็อีกอันนึงแบบเปียกเก้ากิโลเหมือนกันนะครับก็น่าจะประมาณแสนห้าแสนหกเหมือนกันไหนดูซิแสนห้านะครับโอ้โหแสดงว่า nectar thorn นี่ก็เป็นอีก item หนึ่งที่ทำให้เรารวยได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เก็บเก็บเอาไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ craft เนี่ยก็รีบๆ craft ซะนะครับยังทันอยู่นะรีบๆ craft เอาเมล็ดมาใช้นะครับเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ เอ้ยอันนั้นคืออะไร นั่นคือแสงแดด คือคือใครเขาเป็นใครครับ ลิงลิงยักษ์หรืออะไรมันคืออะไรทำไมผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่คืออะไรผมลืมเปิดเสียงเหรอ ก็ไม่นี่ทำไมมัน มันคืออะไรครับโอ้สว่างแดดส่องสว่างเกินแล้วมันมีไว้เพื่ออะไร พี่พี่ลิงพี่ลิงเดินไปหาได้ไหมอะ ซื้อของก่อนแล้วกันนะ คือเดินไปหาพี่ลิงได้เปล่าอะ เงบ โดดมาหาอ้าวไม่ได้ คือพี่ลิงทำอะไรอะทำให้ ต้นไม้โตไวขึ้นหรอ ไม่อยู่ดีๆพี่ลิงก็เป็นอย่างนั้น มองไม่เห็นด้วยนะครับ มันมันแบบว่า มันแสงมันจ้าซะเหลือเกินไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอุ๊ยเหมือนจะได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้อันนี้คืออะไรอ่า honeysuckle นะครับแบบทั้งทองแล้วก็เปียกด้วยโอ้โหอันนี้คำนวณทำคำนวณเงินยากเลยนะครับว่าปกติแล้วมันจะราคาสักเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเอา honeysuckle ไปก็ได้นะครับตอนนี้เหลือแค่เออ cocoa vine นะครับแล้วก็แล้วก็อันนี้เนาะลูมิร่านะครับที่เรายังไม่ได้ขายโอเคเดี๋ยวลองดูที่เดี๋ยวลองขาย honeysuckle ก่อนละกันนะครับสิบเอ็ดกิโลขายได้สักเท่าไหร่ไหนดูกันสิสามล้านหกโอ้โห เออถ้ามันเป็นสีทองมันคูณยี่สิบใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะครับคูณยี่สิบปกติก็ สามแสนหกหมื่น ถูกปะแล้วก็เป็น wet ด้วยถ้าสมมติว่าเป็น wet ด้วยเนี่ยมันก็จะอาจจะประมาณสักจากปกติ สามแสน ก็อาจจะประมาณสัก สองแสน ไหมอ่ะผมว่าประมาณ สองแสน นะครับสำหรับไอ้ honeysuckle นะโอ้โหแสดงว่าของแต่ละอย่างที่ได้มาที่เราต้อง craft เอาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังทันอยู่นะครับตอนที่ดูคลิปเนี่ยรีบๆเก็บของที่ยังมีอยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาไป craft ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับและนี่ก็คือลูมิล่านะครับอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้เก็บไปขายนะครับ wet ด้วยนะครับแบบเปียกโอเคเพราะฉะนั้นเรารอเอาไปขายเลยแล้วก็อันนี้เหลืออันเดียวนะครับ cocoa vine เพราะฉะนั้น cocoa vine เนี่ยผมคิดว่ามันนานเกินเราจะไม่รอแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการรีวิวที่ยกเว้น cocoa vine แล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าลูมิล่าแบบเปียกเนี่ยจะขายได้สักเท่าไหร่นะครับแสนห้านะครับโอเคโอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวโต๊ะ craft นะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ Queen Bee นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการหา pollinate ที่ค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยคือทั้งคลิปเนี่ยผมใช้ไปเยอะมากนะครับยังเหลืออยู่เลยรวมถึงโต๊ะ craft นะครับที่มีของให้เรา craft มากมายเลยนะครับซึ่งของที่สำคัญหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกพืชหรือว่าผักหรือว่าผลไม้ที่มันค่อนข้าง rare นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพยายาม craft ให้ได้เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าเราจะสามารถเอาพืชพวกนี้กลับมาได้อีกนะครับอย่างน้อยสะสมไว้ก็ยังดีนะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะครับเรื่องที่ผมค่อนข้างแบบว่ารู้สึกแย่นะครับก็คือทำไมครับทำไมผมถึงเปิดแพ็คแล้วไม่ได้อะไรที่มันแบบว่าโอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไงเพื่อนๆเปิดอะไรได้นะครับเปิดไปกี่แพ็คนะครับลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับรวมถึงคือทั้งหมดที่เราเห็นกันมานะครับเพื่อนๆอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับการรีวิวทุกๆอย่างเกี่ยวกับ pollinate นะครับและผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย